เล่าอดีต1นาที เรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้พ่วงความทรงจำของยุค 90 นะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องรีบตื่นเช้าทุกวันเสาร์อาทิตย์ เพื่อมาดูบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ทั้งบ้านนะครับต้องหยุดนิ่ง ในยุคนั้นนะครับมีละครที่ทรงอิทธิพลมากๆเลย จนทำให้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ คุณปู่คุณย่าคุณอาคุณตาคุณยาย ต่างพากันมานั่งเฝ้าหน้าจอโทรทัศน์เครื่องเดียวพร้อมกันทุกเช้า 8:30 นนี่ก็คือปรากฏการณ์ละครจักรจักรวงวงที่หลายคนเรียกติดปากกันครับ และถ้าพูดถึงเรื่องที่ดังที่สุดในปี 2538 ชื่อนั้นนะครับต้องเป็นเกราะเพชรเจ็ดสีครับ เรื่องราวนะครับเริ่มต้นที่ความน่าสงสารของเจ้าชายสุริยวงศ์เทวัน ผู้มีฐานะสูงส่งแต่กลับเป็นง่อย แล้วก็นำแสดงโดยเอกชัยศรีวิชัยครับ ง่อยนะครับก็จะคอยโดนรังแกอยู่ตลอดทั้งเรื่อง เพราะมีรูปร่างที่เป็นง่อยอัปลักษณ์โดนเหยียดโดนบูลลี่สารพัดสารเพเลยครับ แต่ทว่านะครับจุดหักเหที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องอ้าปากค้างนั่นก็คือ เมื่อเจ้าชายง่อยได้เกราะเพชรมา แล้วเมื่อสวมเกราะเพชรเข้าไปนะครับก็จะสามารถแยกร่างและกลายเป็นนักรบรูปงามถึง 7 องค์ตามวันทั้ง 7 ครับ แต่ความสุขที่เชื่อมโยงกับเพื่อนๆในยุคนั้นอย่างแท้จริงเนี่ยคือคู่หูจอมป่วนอมนุษย์ตุ๊บเท่งกับจักรแลนมุกตลกพื้นบ้านและความซุ่มซ่ามของทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นวลีที่คุ้นหูที่ใช้เรียกเด็กชายแก่นๆว่าตุ๊บเท่ง และก็เด็กหญิงที่ซุกซนว่าจักรแลนตามกริยาบถของตัวละครนั่นเองครับความสุขของการได้นั่งดูละครเกราะเพชรเจ็ดสีพร้อมหน้าพร้อมตาในเช้าวันหยุดคือความทรงจำที่บริสุทธิ์แล้วก็อบอุ่นที่สุดในยุคนั้นเลยครับ เพื่อนๆที่มีความทรงจำในยุคนั้น เรื่องไหนที่อยู่ในใจของคุณนะครับก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยแป้งตางู ผมรู้คุณก็ใช้ครับ และใครที่ชอบคลิปแนว 90 แบบนี้ฝากกดติดตามไว้นะครับ ผมลงคลิปใหม่ทุกวัน 2 ทุ่มครับ